สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูจีเด็กหญิงเฉลิมสยาม สีฟ้าแดงเจเนสามานาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำหนา
สวัสดีค่ะ
ว อ่าน้องน้องน้ำหนาวรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรคะ
ไม่ ไม่เราจะ
กิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมการเรียนรู้อวัยวะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อน คุณครูเติ้ลมีท่าประกอบเพลงให้น้องน้ำหนาวเต้นด้วยอ่ะลุกมายืนข้างหน้าค่ะ โอเค พร้อมหรือยังคะหนึ่งสองสามอ่ะจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดืออ่าต่อไปเดี๋ยวคุณครูเติ้ลจะร้องให้เร็วขึ้นนะคะ น้องน้ำหนาวจับให้ทันนะอ่ะหนึ่งสองสามจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขาแล้วมาจับสะดืออ่ะจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขาแล้วมาจับสะดืออ่ะทันไหมอ่ะอีกหนึ่งรอบ จับหัวคางหูหัวไหล่อ่ะช้าๆก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือเก่งมากเลยค่ะอ่ะน้องน้ำหนาวเชิญนั่งที่ค่ะอ่านั่งที่ ต่อไปอาหันหน้ามาหาคุณครูค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้อวัยวะในร่างกายของเรากันนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูเติ้ลจะพาน้องน้ำหนาวออกเสียงทีละลูกนะคะอ่าเริ่มที่ลูกที่หนึ่งจ
จะ
มูกอ่า
จะหมู
โอเคค่ะอ่าต่อไป
ฟ้า
ฟัน ต่อไปเท้า
เท้า
ต่อไป
จ๋า
ตา ต่อไป ผม
ผล
ต่อไปค่ะ ปาก
ปา
ต่อไป มือ
บัว
แข
แข หู
หู อ่าต่อไปคุณครูเติ้ลจะให้น้องน้ำหนาวใช้มือชี้ที่อวัยวะตามรูปภาพเลยนะคะ
หู
หู ไหนหู หู หูเราอยู่ตรงไหนคะ
หู
หูไหนหู หู ต่อไป แข
แข
น ไหนแขน แขนเราอยู่ตรงไหนคะ เอามือจับแขน แขน
แข
แข
น
น
มือ
มือ
ปา
ปาก ไหนปากอยู่ตรงไหนคะ ปากอยู่ตรงไหน ไหนปาก ปากน้องน้ำหนาวอยู่ตรงไหนคะ เอามือชี้ปาก
ปา
ปาก
บะ
ต่อไป ผม
ผม
ผม ไหนผม
ผม
ผม เอามือจับผม ผม เอามือจับผม ผ
ผม
ม เก่งมากค่ะ ต่อไป
จ้า
ตา ไหนตา ตาน้องน้ำหนาว
จ้า
ตาอยู่ตรงไหนคะ
จ้า
ตา ไหนตาอยู่ตรงไหนเอ่ย ตา ต่อไป ขา
ขา
ขาอยู่ตรงไหนคะ เอามือจับขา เอามือจับขา ขา
ขา
ไหนจับโดนหรือยัง จับโดนขาหรือยังคะ ขา เอามือจับขา เอามือจับขาตัวเอง
ขา
ขา ขา ขา เก่งมาก
ฟ้า
ฟัน ไหนเอามือจับ เอามือชี้ที่ฟัน
ฟัน
เก่งมากค่ะ
จ้าเซ
จ
จ
มู
มู
ก เอามือจับจมูก
ก จมู
จมูกจมูก
ก จมู
จมูกจมูกอยู่ตรงไหนคะ
ก จมู
เอามือชี้จมูกค่ะ
ก
ชี้ที่จมูกตัวเอง จมูก จ
จมูก
มูก โอเค อ่ะ ต่อไป
ว้าว
ต่อไปคุณครูเติ้ลจะให้น้องน้ำหนาว บอกชื่อรูปภาพอวัยวะทีละรูปนะคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย รูป อันนี้รูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ดูดูก่อน รูปอะไรคะ รูปอะไรคะ หู
หู
หู หูค่ะ อันนี้อะไรคะ รูปอะไรคะ
แข
แขน
นหูตาผมจ้าขา วันจมูก
โอเค เดี๋ยวคุณครูเติ้ลจะให้น้องน้ำหนาวจับรูปภาพ
ป๊อก เซกา
อวัยวะตามที่คุณครูเติ้ลบอกนะคะอ่าน้องน้ำหนาวหยิบรูปปาก หยิบรูปปากมาให้คุณครูเติ้ลปาก ปากอยู่ตรงไหนคะปาก รูปปากอยู่ตรงไหนคะ ปาก ปากอ่ะเอามือชี้ปากตัวเอง
ต
ปาก ปากเก่งมาก ต่อไป ตา คุณครูเติ้ลขอรูปตา
า
ตา
ตา
เอามือชี้ตา ตาน้องน้ำหนาวอยู่ตรงไหนคะ
ตา
ตา เก่งมากเลย ต่อไป ผม ขอ
ผม
บัตรรูปผม ผม ผม
ผม
อ่า เอามือจับผม ผมน้องน้ำหนาวอยู่ตรงไหนคะ ผม น้องน้ำหนาว ผม
ผ
ผมเก่งมากเลย
ม
ต่อไป มือ คุณครูเติ้ลขอรูปมือ
โอ้ โอ
มือ
้
อ่า ต่อไปค่ะ คุณครูเติ้ลขอรูปหู
หู
หู หู
หู
เอามือจับ เอามือจับหู
หู
หู ต่อไป อ่ะ ขอรูปจมูก จมูกไหน
ห
จมูกอูยู่ตรงไหนคะ จม
จมู กู
ก อ่าจมูก
จมู
เอามือชี้ที่
ก จมู
แล้วเอามือชี้ที่จมูกของตนเอง
ก จมู
จม
กู
ก เก่งมากค่ะ ต่อไป ฟัน
ฟัน
โอเคค่ะ เก่งมากเลย แขน
แข
แข
น
น แขน แขน แขนของเราอยู่ตรงไหนคะ
แข
แขน เอามือจับแขน
น
เอามือจับแขน
แข น
เก่งมาก
เท้า
ขา เก่งมากเลย โอเค ต่อไป คุณครูเติ้ลจะให้น้องน้ำหนาวประกอบอวัยวะบนใบหน้าให้สมบูรณ์นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเติ้ลขอแกะออกก่อน อ่ะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ต่อไปเราเริ่มที่ โอเคค่ะ หยิบมาเลย เรียนรู้อวัยวะ
หัวลี
อวัยวะของฉัน
จำแส
โอเคค่ะ
ง
อ่ะ น้องน้ำหนาวหยิบอวัยวะมาติ อันนี้ลูก
ผม
อ่า อันนี้คือ อันนี้คือ
ผม
ผม
จมูก
ค่ะ จมูก ต่อไปค่ะ
ปาก
ปาก
เขียว
คิ้ว
ตาหู
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ ต่อไปคุณครูเติ้ลจะให้น้องน้ำหนาว ชี้อวัยวะในร่างกายของเรากันนะคะ อ่า อันนี้ส่วน
ชูใจ
ผม
ผม
ผม อันนี้ล่ะคะน้องน้ำหนาว
จมูกปากตาหูแขนขา
อ่า ต่อไปน้องน้ำหนาว จับที่ตา ตา ตาน้องน้ำหนาวอยู่ตรงไหนคะ
ตา
ตา เอามือจับผม ผม
ผ
ผม
ม
เอามือจับแขน แขน
แข
แข
น
น เอามือจับที่จมูก
ม
จมูกอยู่ตรงไหนคะ จา จมูก
จมู
จมู
ก
ก ปาก
ปาก
หู
หู
ไหนหูอยู่ตรงไหนคะ หู
หู
มือ เอา
มู
มือ โอ้ เก่งมากเลย อ่ะ จับขา จับขา ขาอยู่ตรงไหนคะ เอามือจับขา ขา ขา เอามือจับ
ขา
ขาอ่ะ
ขา
น้องน้ำหนาวนั่งลงก่อนนะคะ อ่ะ นั่งลงก่อน อ่ะ น้องน้ำหนาวหันมาหาคุณครูค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่อง
แม่
นั่งสวยๆค่ะ เรียนเรื่องอวัยวะในร่างกายของฉัน
ในช้า
ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูเติ้ลมีกิจกรรมมาให้น้องน้ำหนาวเรียนเพียงเท่านี้นะคะ อ่าหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะคุ
ขอ บคุ
ณค่ะ
ณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ